อ้าวมองอะไรเล่นกันสิ ก็เล่นไปสิ
สำหรับท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบหมายเลขสามหนึ่งศูนย์ ให้มารับของได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ ให้มารับของได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ ต่อไปนี้ผู้มีรายชื่อดังต่อไปนี้มารับของหน้าเคาน์เตอร์ คนในสาพันธ์รอดสุขสังขารบุคุณความเป็นสังขอบคุณค่ะประชาเดียวขอบคุณอยากคุณมากค่ะไว้เจอกันโอกาสหน้าขอบคุณค่ะ
กูไปฟังมาในห้างพูดอะไรก็ไม่รู้ มุมมิบมุมมิบมุมมิบ ไม่รู้เรียกชื่อใคร
มา เดี๋ยวเจ้าไปอยู่กับข้าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอยู่กับข้านี่ไม่เป็นอันตรายแน่นอน
ขอบใจมากเลยนะถ้าอย่างนั้นฉันฝากชีวิตฉันเนี่ยไว้กับเธอด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ดูแลเองไอ้หนู
ไอ้เปียก
เดี๋ยวหนู
ทำอะไรเนี่ยเกี้ยวตรงนี้เลยเหรอ
ปาโทยปา
ไม่เกรงใจกันเลย
เดี๋ยวหนูพาพี่ฝัดข้าว
ปาโทยปา ไม่ยิงที่อยู่กับบ้าน
ปรบมือหน่อยครับ
เฮ็ดงานบอกเฮือนบ่นาย
ผิดคู่แล้วเนี่ย
ตำข้าวตักน้ำปั่นได้
ตำข้าวตักน้ำปั่นได้
ตักน้ำปั่นได้เริ่มแรงกันเลยพร้อมใจก็เสียหา
ปาโท ปา
เริ่มแรงกันเลยพร้อมใจ ก็เสียหา
ปาโท ปา
แม่นางน้องเอ๋ย
เฮ้ย
จะ
สามเชยเจ้าแห่เรือหง องแค่เจ้าจีบกระดงงามเป็นหงชดช้อยแม่นางน้องเอ๋ย
มานี่ จ้าจ้า
สามเชยเจ้าแห่เรือหง
เฮ้ยเฮ้ย
องแค่เจ้าจีบกระดง
มั่วหมดแล้วเนี่ย
งามเป็นหงชดช้อย
เออเอาเอาเอา
ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัด
โอ้โห จ้า
พระพายก็บายบอยพัดละอองเข้าฝัดปลิวไป
จ้า
ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัด
เออโอ้โห ไอ้นู่นเหมือนวิทย์น้ำน้ำท่วมเลย
พระพายก็บายบอยพัดละอองข้าวฝัดปลิวไป
ท่าอะไรวะนะ โอ้ยมือใครต่อมือใครให้งงไปหมดเว้ย
เฮ้ย
ยำสุริยายอแสง
บ้า
ลาเดตะวันคอยต่ำ
จ้าจ้า
มานี่
กินข้าวอิ่มแล้ว
โอ้
น้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำมาคอยคนงาม ตามสัญญา
เหมือนจะหึงไว้สองพี่น้องเหมือนจะหึง เฮ้ยจ้าจ้า
บ้านเนื้อเขาเล่นลำวงแสมองสนุกเฮฮา
จ้า
หนุ่มๆเขาผัดหน้าขาวสาวๆอยากคิ้วเลี้ยวตาเสียงดนตรีขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีขึ้นดังก้องทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ตรีแตรมาแลนตรอย
ต่อยมาลอยเล่นแตร
ปาทีละเมนทอนทอน
ปาทีละแมนโทนโท
เสียงกลองโยนยาวใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มา เหตุไฉนน้องจึงบ่มา
มือใครบ้างวะน่ะ โอ้โห
อะไรอ่ะ
บังไปทางทิศใต้ ผู้ใดเดินมากันละว่าเสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อาย มา ที่แท้ก็ควายสีขา ปอดใจพี่อาของเฮา
อุ้ยเห็นตัวดำๆแบบนี้นะบ่แม่นควายเด้อ
พูดเหมือนลูกฟ้าเลยอ่ะ
น่ารัก
เหมือนเปียบ
ไม่ละแต่ก็ว่ากัน ลิ้นยิงตัวจู มันหลอกเจ้าหัดเนื้อไว้ แล้วพี่มาเรือไปนั่งดูไปลองเสน่ห์รุ่งฟ้าใช่ไหม
มาลองเสน่ห์กิดดาใช่ไหม
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ตรีแตรมาแลเล่นตรอย
ต่อยมาลอยเล่นแต่
ปาจีระเมนโทนทอน
ปาทีละแมนโทนโท
เสียงกลองโยนยาวใจ เหตุไฉนน้องจึงบ่มา เหตุไฉนน้องจึงบ่มา
โอ้ เดี๋ยวว่ามือพันกันจนได้ ป้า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 
เฮ้ย น้องหลอกให้อายมาหา พี่อาเราต้องยืนเจ๊ใจ ตรีแตรมาเล่นตรอยตีต่อยแล้วมาลอยเล่นแตร ปากทีละเป็นโทนโทน
ทีละเป็นทนท
เสียงกลองโยนยาวใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
เสียงกลองโยน มันยาวใจ
ปรบมือหน่อยได้ไหม กรีดดังๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวมึงเจอของจริง หอมเลย ตุ้งตุงตุงตุง
ไม่ไหวแล้วเว้ยหยุด
เอาแล้ว
เว้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
นู่นน่ะ
แม่คู่จินฟินเวอร์วันนี้นะเธอเปลี่ยนคู่
เออ
จุ๊บปะจุ๊บปะปะจุ๊บปะตุ๊บป่องตุ๊บป่องจุ๊บปะจุ๊บปะ
ให้จะปั๊บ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 
ปะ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 เฮ้ยเป็นไงฮะโดเรมอนเต้นฮะ
วันนี้นะเธอเปลี่ยนคู่
ไปไป จ้าจ้า
บอกกับแฟนคลับที่รับรู้รุ่งฟ้าทนดูกันไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าหากรุ่งฟ้านี่มาเฝ้าเฮ้ย
กระโดดขึ้นด้วยเหรอวะ
และพี่จะฝัดข้าวกับใคร
โอ้โห
ขยักให้หน่อยละเออ
จะขอเปลี่ยนคู่ ฟัดข้าว
ฮัดฮัดฮัด
ส่วนเรื่องของเราจบแล้ว
ว่ามา
จะตีเนียนเปลี่ยนแนว
จ้าจ้าจ้า
มาพบแล้วคู่ใหม่ ในนุ่นเป็นแฟนแล้วมันแสนเปรียบเปยน้องออยก่อนเลยติดใจ
แหม
ติดใจ
มีอะไรดีวะ
สู้ๆค่ะนะอุณากัน
ถ้าเปลี่ยนคู่ดูดีให้อ้อยเรียกพี่ว่าพ่อพ่อ
พ่อพ่อ
จะปาจะปาเฮ้ยจับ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  จับ
เต้นดิ เต้นดิ เต้นด้วยกัน
เต้นขนาดนี้ใครก็ไม่มองกูแล้วแหละ
ถ้าเปลี่ยนคู่ดูดีให้อ้อยเรียกพี่ว่าพ่อพ่อ
โย
วันนี้เป็นชายรูปหล่อนุ่นออยนั้นก็เก๋ไก่ แค่ลองดูเล่นๆมันก็ละไม่เห็นเป็นไรเป็นไร
เฮ้ย
จัดการเออ
โอ้ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ
เอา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  เอา
เว็บ
เฮ้ย อย่าแกล้งกันดิวะ
กูไม่ได้แกล้งมึงกูมันเขี้ยว
กำลังโมโหด้วย
เออ
นี่มัวแต่ลำเหนื่อยซะ สมน้ำหน้า
ใครเลี้ยงงู
โอ้แม่นางเอกในใจ
สายสายพี่น้อง
เฮ้ย
นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ย
โอ้แม่นางเอกในใจ
นางไหมาแล้วนางไหนี่เป็นไงเออดีดไหตาดาราลาดารานางไหมาแล้วมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อดีดไหหน่อยดีดไหดีดไหจ้าจ้า จ้า เอ
เอ้
ย
อเออ
จ้า
แหม พ่อร้องแม่ตีไหเพลินเนาะ
เจ้าภาพครับเราไม่ลดราคานะครับราคาเท่าเดิมนะฮะ
ร้องเลย
สมควรแล้ว
ร้องเลย
ถอดไอ้นี่ไงถอดไอ้มะเขือยาวออกจากหัวก่อนเดี๋ยวก็
คือยาเป็นแม่ม
โอ้แม่นางเอกในใจมาเปลี่ยนสไตล์หลายแบบ
นี่
ผมไม่ใช่ชายใจแคบไม่มีไปแอบร้องไห้ ถ้าหากน้องนุ่นเปลี่ยนคู่
โอ้
เหนื่อยชิบหาย
ของจริงว่ะ ไม่ง้อด้วยอ่ะ
ไม่ง้อ
ได้ใจอะ
ใจแข็งจัด
ไอดอล
โคตรเก่งเลยอ่ะ
เออแล้วแต่เลยแล้วแต่
หนูจะอยู่ยังไง
จ้า จ้า จ้า
เฮ้ย ดูเธอทำ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอา
เฮ้ยรู้กันอยู่อะ
เออ
รู้อะไร
ดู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 เธอทำ
ดูเธอทำ
ดูเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำ
ไมถึงทำกับฉันได้
ดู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 เธอทำ
ดูเธอทำดูเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ บีบบ๊อกเข้ามาครับนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ร้องเลยต้นร้องว่าเลย
รักกันชอบกันทำไมไม่บอกพี่
ฮับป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 ับ
ว่าไปเที่ยวกะหรี่ให้สบายใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงก็ไปของมึงคนเดียวเหอะ
ไปไปเดี๋ยวไปอยู่กับพี่ดีกว่า
ค่ะ
ต่อไปเนี้ยไม่ต้องไปฝัดข้าวกับใครแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็กับลุงฟ้าก็ไม่ต้องฝัดข้าวแล้ว
ทำไมจ๊ะ
เพราะว่า ลุงฟ้าน่ะมันดังแต่ท่อล้อไม่หมุนหรอก
โอเค
ใช่มันเก่งไปกันแหละ
เรียบร้อย เศร้า เศร้าสุด